กราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องSeMikaEnวันนี้เราอยู่กันใน Blue Archive กับเลบอสวาคาโมโฮครับ เพื่อไม่การเสียเวลาก็กดเข้าไป จากสั่นมาสู่สี่อืม อาจจะได้แหลกหน่อยขออภัยด้วยแต่ถ้าคลิปตัดก็คงต้องปล่อยละ จริงๆอยากจะตีแม่งโชว์ซะหน่อยโห คอกมา กำลังเสี้ยนๆเลยครับผม
お待ちしておりました、先生。
อาร์คอ แต่เก่าก็คือเก่าแล้วล่ะ เอ็กตีมมีลุ้นเอาผมมีลุ้น เอาผมมีลุ้นเอ็กตีมอ่ะ ถ้า damage เล็งดีๆอ่ะ สวย แตกหนึ่งสวย เพราะว่า อันนี้ทีมสองจำได้ว่าผมเอามาตี <laughs> อนนอุยมา อนนอุย อนนอุย แน่นอนนะอนนอุยดี แต่บาง <laughs> บางเกิน โคตรจะบางเลยอันนี้ ที่จริงอ่ะ ซีซีอ่ะ ซีซี ซีซีจี้จังก็เหลือแล้วเลยนะซีซีจี้จังก็นัดเดียวก็จอดแล้ว แต่เราจะสแปมไง อืมมีจี้จัง จี้จังเสร็จ คาโย คาโยโกะที่จริง damage ผมก็เยอะอยู่อ่ะ เอ่อโอ๊ย เฮีย บอกเลยว่าถ้าเอาอุยมาด้วยนะแม่งโคตรจะ โอ พี อ่ะทีมเนี้ยแต่มันเป็นกอ เหลือง ใช่ผมพูดไม่ผิดหรอกเกาะเหลืองแล้ว damage แม่งตัวเดียวมันจะมันจะแรงได้ยังไง damage มันเกาะเหลืองเพราะฉะนั้นมันจะตัวเดียวยังไงเอาโฮชิโนะคือเก่าแล้วเนาะ แล้วก็เอาจี้จังจีโร่ เปลี่ยนฟูกะเป็นจี้จังจี้จังเสร็จค่อยมามารีไอดอน เจ้าแล้วก็เริ่มเลย
この位置で大丈夫でしょうか。
สบายสบายบอสแบบเนี้ย ชิล มันต้องต้องใช้ความพยายามนิดหน่อย โอ้ ผมสามารถกัดฝาจนไปรูได้ ฉันคือแวมไพร์ฉันจะกัดกินพวกแกใช่ฉันจะเป็น แปลกดี คนไม่มี เรื่องอะไรครับ เงียบจัง เดี๋ยวมาเกะกะขวางทาง อ่ะ อย่านะ มึงอย่านะ สี่นาทีนะ มึงอย่านะ
こういうクラッキングは好みじゃないけど。
ปุ้ม เรียบร้อย
これはどうかな。食事の効果ですね。あなたたちは通れないよ。
รับ damage ไปก่อนลูกเออ
世話をかけるね。
รับ damage ไปก่อน โอ้สองดาวเลยเหรอ โอ้โห ถ้า ถ้า ถ้าครบกีบ บ่ได้ สู่ บ่ได้โดนหลอกแต่โดนนอกกางเกงใน
あなたに届きますよ。
จีจังสแปมอีกที
もう少しセキュリティ意識を持った方がいい。
ก็ เปียง โดนอยู่ อุ้ยเฮียโดนมาลี อุ้ยโอ้ย
修復するね。覚悟し。
ไอ้เฮียโดนมาลีอุ้ย damage เต็มๆเลย
ここは私が守るから。
มึงโดนทำอะไรกับมาลีกู
ここはもう終わり。
รอบนี้ซีซีโอ้ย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 บักฮา
前は私に任せて。
โอ้ย หิวตัวเองก่อน
あなたに届きますように。
เปี่ยง เออ
覚悟して。全部見えた。
โอ้ย
世話をかけるね。あなたたちは通れないよ。
อืมอืมเปี่ยง หนึ่งนัด
無駄だよ。
เอ พี เอส เหมือนฉันจะของฉันจะมีปัญหานิดหน่อยอะนะ
この思い、受け取ってください。
เปี่ยง เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ
全部見えた。
โอ้โอ้ยโอ้โห แรงอยู่
ありがたくもらう。これはどうかな。
เสียเวลา
あなたたちは通れないよ。
มันเสียเวลาอ่ะ อย่าอ้อแอดี
私こっちだよ。無駄だよ。
โอ้โหเหี้ยแรงหนาฮะ
皆さんのお力になりたいです。
เด็กดื้อต้องโดนอะไร สั่งสอนให้หลาบจำใช่หรือไม่
全部見え
กูไม่เอาถั่วลันเตา
これはどうかな。世話をかけるね。
แจ๋วอยู่ โอ้ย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 มึงเป็นอะไร
あなたたちは通れないわ。
มึงเป็นอะไร หืมที่บ้านไม่เหงาเหรอ
私が耐えてる間に攻撃して。
เหงาเหรอขโมเหงาเหงาเหรอวะขโม เหงาก็ไปอันนี้ก็ได้โอ้โหไปบาร์โฮสก็ได้
これはどうかな。ありがたくもらう。
ไม่มีใครว่า
修復するね。もう少しセキュリティ意識を持った方がいい。
อือเออ โอ้ยแหลกโคตรๆเลย
ここから先は進ませないよ。
อืม บักขัวแม่งมึงหืม
私が耐えてる間に攻撃して。
ยี่สิบห้าวิแล้ว โอ้ยเนาะว่าสั้น
あなたに届きますように。
ดัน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 
もう少しセキュリティ意識を持った方がいい。
สัตว์จบ แม่ ครั้งแรกโว้ย จีจังมันอย่างโหดเลย คะแนนเจ็ดล้าน โอเค ต่อไปคงไม่มีหน้าไหนไปตีเอ็กตีมแล้ว <laughs> อยากจะตีหลังไมค์เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าตีได้นะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันจ้า